สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Nes Nes นะ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเป็นเกม Minecraft แต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะ ผมบอกก่อนเลยไม่ใช่ของแท้ ของแท้จะแบบแพงหน่อย ของแท้มันประมาณสามร้อยกว่าสามสามสิบมั้งประมาณนะ น่าจะสามร้อยยี่สิบสี่บาทนะ ซึ่งอันนี้ผมซื้อเป็นของปลอมมา เป็นการโหลดแบบของปลอมมา ใช้ได้ใช้ได้ ทุกอย่างเหมือนเลย แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาทำการในชีวิตรอด ในการถ้าคุณหาถ้าผมหาเพชรไม่เจอคลิปนี้จะไม่จบ โอเค เป้าหมายของคลิปนี้คือการหาเพชร แต่ว่าผมจะไม่สามารถโปรได้ทุกอย่างเลย มา โอเค survival มาไปเลย สร้างโลกเลยนะฮะ มันมีแบบ one block ด้วยนะ แต่ one block จะมาเล่นให้ดูใหม่นะ แต่ว่า one block มันน่าจะเล่นง่ายเกินก็เลยไม่เล่น เพราะว่า one block มันไม่มีอะไรเลย โอเค ผมจะโซ speed นะ speed เลย ผมจะ speed เลย หาไม่เจอก็ไม่จบอะเดี๋ยวผมจะแบ่งแบ่งเป็น อี พี ไว้ หรือไม่ก็อาจจะหาภายในคลิปเดียวเลย เดี๋ยวค่อยดูก่อน ถ้ารู้ก็บอกด้วย โอเค มา เดี๋ยวโอเค ผมเกิดมาแล้วนะครับผมในบนโลกที่ โอ้โห มีแต่หิมะเนี่ย ดู มันมีแต่หิมะ เดี๋ยว เล่นยากเกิน เดี๋ยวเราหาเป็นอาหารก่อนดีไหมแค่ไม้ผมยังหาไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่โปรนะผมจะไม่มาหาเรื่องหมีนะ เฮ้ยหนุนเจอหมู่บ้านนะฮะ มีน้ำแข็งให้ด้วย เฮ้ยขอบคุณมากหมู่บ้าน เจอหมู่บ้านแล้วทุกคนนี่ไม่ได้โปรนะเพิ่งสร้างโลกมาใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวผมตัดไม้กันเลยดีกว่าอือเป็นไงล่ะฮะปล้นได้แม้กระทั่งไม้ของหมู่บ้าน เฮ้ยผมเก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยว เอ็น พี ซี มันมาเก็บของผม ไปขโมยเขาเลยยังห่วงเขามาขโมยกลับอีก ผมนี่สุดยอดจริงๆเลยมา ว้าว ยังไม่เสียเวลานะฮะ โอเคเสร็จละ เดี๋ยวไปฆ่าเหล็กฟรีกัน ครับไม้ธรรมดาก่อน อ้าวแล้ววันนี้มันไปแปรรูปกลับไม่ได้เหรอ ก็ทำได้นี่ อ้าวแล้วมันแปลกกันยังไงเนี่ย <laughs> มาครับตัวครับก่อนเลย กับติ๊กนะฮะ เราจะคราฟเป็นที่ขุดที่ขุดไม่ต้องไม่ที่ขุดไม่ต้อง เอาแค่ขวานมาอันหนึ่งพอ แค่ขวานใช่แค่ขวาน ผมจะไปเอาเหล็กฟรีจากหมู่บ้าน แต่ว่าเหล็กฟรีที่ว่าจะไม่ใช่ เหล็กธรรมดา <laughs> มันจะเป็นเหล็กที่มีชีวิต ยังไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะหมู่บ้านนี้ ถ้ามีก็จะทำ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ทำ เอ้า ผมเอาสโนว์ไปทำอะไรมันก็ได้นะ อือ แล้วไม้นี้มันทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ไม้นี้มันทำอะไรไม่ได้เลย มันก็ไม้นะเฮ้ย อ๋อนี่มันไม้นี่วะ เออลืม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  เฮ้ย เฮ้ยบ้านหิมะ จำชื่อไม่ได้แล้วชื่อว่าอะไร แต่ก็ขอเข้าไปปล้นเตียงหน่อยแล้วกันนะ อือ ไหน iron golem อยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะไปหาอาหารกินก่อนดีกว่า เฮ้ย อือ เอือก เอือ iron golem มันอยู่ไหนอะ เอาฮอตมาสักอันหนึ่งดิ ขอปล้นหน่อยนะ เฮ้ยผมโดนหมีกัด เฮ้ยเดี๋ยววิ่งก่อนเลย เฮ้ยโดนหมีกัด หมีเถื่อน อากเอือ เฮ้ยหมีมันยังอยู่ เฮ้ยผมจะตายแล้ว เกิดมาไม่ถึงสิบนาทีเลยเนี่ย โอ้จะตายแล้วหมีกัดตาย อ้าว อ้าวทำไมผมตายอะ ผมโดนผมหนาวตายเหรอ อ๋อผมตายด้วยหมาป่า โอ้แล้วผมมาเกิดที่ไหนเนี่ย โอเค โอเค ผมอยู่ไหน โดนหมีกัดตาย โอเค ซีเรียส เฮ้ย ของผมอยู่นู่นหมดเลย ประเด็นคือไม่มีไม้ด้วยไง โอ้ ไม่น่าเลยอ่ะ เอือ เอือก ไม่มีไม้เลยอะค่ะ คือ ผมเกลียดแม่มี เอ้ย นั่นไงต้นไม้ โอ้โห ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ต้นไม้มา ต้นไม้ต้นเดียวก็น่าจะพอพอแล้วมั้ง ไม่พอหรอก ตัดไม้เลยแล้วกัน โอ้ นู่นไงป่า มันไม่เรียกว่าป่า มันเรียกว่าไบโอม ต้องมาเริ่มใหม่อีก โอ้ ทำไมหมีมันเถื่อนจังวะ เออ คลิปนี้แค่หาไม้ได้คือบุญแล้วนะ มาครับอุปกรณ์เริ่มต้นใหม่ ผมไม่คอสขวาละ ผมครับที่ขุดแล้วดิ่งเลยมา ครับที่ขุดแล้วดิ่งเลยมา ครับที่ขุดแล้วดิ่งเลย มาทุกคนดิ่งเลย วันนี้แค่เจอเหล็กก็พอแล้วมั้ง หาเหล็กกับโคก็พอแล้ว ขุดต่อ ขุดต่อเนื่อง ขุดต่อเนื่อง ผมจะขุดต่อเนื่องเลยมา อย่า ขุดไปเรื่อยๆ เอื้อ ไม่เจอแร่อะไรเลยทุกคน เฮ้ย มัน มันในนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันหายากขนาดนั้นเลยเหล็กอะ เออ รู้สึกแปลกๆแล้ว ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆกับที่นี่ นี่หินปะเนี่ย อันนี้อะไร เอาหินเหมือนกัน แต่เป็นหินที่หนาแข็งแข็งกว่าเดิมนะ โอเค ลงไปเรื่อยๆ เจอแร่อะไรอีกเนี่ย ไม่ใช่มาเล่าหรอกเชื่อผม แต่มาเล่าหายากมากเลย แต่ว่าถ้าไปที่หมู่บ้านเจอแน่นอน ขุด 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 ที่ขุดพัง เดี๋ยว เดี๋ยวครับที่ขุดใหม่ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวต้องใช้มือขุดหินอีก เอ่อ ที่ขุดหินมา ครับใหม่ ครับอะไรเพิ่มดี ครับที่ขุดมาสักสองอันละกัน แต่อันที่สอง เอาเป็น มา ขุดดิง เดี๋ยว เอากล่องคราฟมาก่อน ไม่มีกล่องคราฟนี่แย่เลยนะฮะ มาขุดดิง ขุดดิงฮะ ถ้าเจอเหล็กแล้วก็คือปิดคลิปเลย อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพชรปะเนี่ย เฮ้ย เพชรเจอเร็วขนาดนี้เลยเหรอ นี่เหรอเพชร อีไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ผมพูดมันไม่ได้ ผมไม่มีที่ขุดเหล็ก โอ้ ไม่น่าจะเร็วขนาดนี้นะ ลาพิษหรือเพชรกันแน่เนี่ย ไม่ไม่กล้าขุดอะ ขุดแล้วเสียขึ้นมานี่เสียวมากเลยนะ ไม่เจอเหล็กสักก้อนเลย ถ่านยังไม่เจอเลยทุกคน เอ้ย โอ้โห โอ้โห ทอส ทอสไม่มีด้วย อันนี้น้ำ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเหล็ก เหล็กปะ ได้อะไรมาเฮ้ย ได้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  โอ้ไม่นะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมไปตรงที่มีแสงก่อนดีกว่า เฮ้ย นะ บนนั้นมีเหล็ก บนนั้นมีเหล็ก มา อือ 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 เอาเลสโตน โอ้โห ถ่านยังไม่มีเลยตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โห มืดจัด ไม่มีท็อตด้วย เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เหมือนถ้ำเลยอะ ยังไม่มืดนี่ ลาวาใช่ไหม เฮ้ยนั่นไงไดมอนด์ ตอนนี้ในตัวมีเหล็กอยู่เท่าไหร่ มีเหล็กอยู่แค่สองก้อน และก็ใกล้จะตุยแล้วด้วย โอ้โห ขอนะขอขอขอก่อน ขอขอขอนะ ขอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขอยา healing หน่อยแค่ยา healing อันเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ แค่ยาฮิวอันเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ แค่ยาฮิวอันเดียวคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ จริงๆ ฮิวอยู่ไหน โอเค ขอบคุณครับ คือก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอ่ะคือไม่รู้เลย เออไม่เลือดเพิ่มละ อือ เอา redstone อีกโอ้ไม่นะ มีสลามด้วย มันพุ่งมาหาผมปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้มาหาผมนะ เอื้อตายเรียบร้อยตายเพราะซอมบี้ เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมไปหาโลกใหม่เดี๋ยวผมไปหาที่ดีๆในการ เหมืองก่อนนะ ผมไปแล้วนะเดี๋ยวผมโอเคครับคือผมลืมอัด คือได้มาแล้วแต่ ลืมนะฮะลืมอัด ลืมอัดแหละก็ได้ของพวกนี้มา เป็นของจากซอมบี้นะ มาขุดดิ่งต่อเลยมาเพิ่งค้ามาไม่เมื่อกี้แล้วก็เพิ่งมาสังเกตว่าลืมอัด ผมดิ่งเลยนะตอนนั้น เออ เออ มืดเอ้ยมืดมืดอะ วางท็อตตรงนี้เว้ย นี่ได้ที่ขุดไอรอนมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอเหมือง คือตรงเมื่อกี้คือผมแบบไม่เจออะไรเลย เออเจอเหล็กอีกมา ดิ่ง เอ้ยทำไมมันมืดอ่ะ กินหนมหน่อยแล้วกันหนมปังไปเจอหมู่บ้านนะฮะ ขุดดิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้ โอ้ ไปข้างหน้าอะไรเนี่ย โอเค ดิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ ดิ่งอย่างเดียวไม่เจออะไรหรอก ก็ได้แค่ดิ่งลงไป ใต้ท้องทะเล ดิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ แต่ไปตอนที่ผมเจอเลยละกันเนาะ หมายถึงเจอชั้นสุดท้ายอะ เออ เอ้ย ไม่ต้องละ ไม่ต้องแล้วมา เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือสำเร็จแล้ว เพชรเยอะจัด เฮ้ย ทุกคน ผมได้ไดมอนด์มาแล้ว เฮ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ได้อันนี้เลยนะ ไม่ได้อันนี้อะไรเลยนะ เฮ้ย ได้ไดมอนด์มาแล้วทุกคน เฮ้ย ง่ายเกิน มาครับ ครับเลย อะไรหมดหมดเลย ออกมาซะ ดาบเพชร ที่ขุดเพชร และพั่วเพชร โอ้ ได้อุปกรณ์เพชรมาแล้วนะฮะ นี่คืออุปกรณ์ที่ ดุเดือดไม่เกรงใจใครต้องขึ้นไปเรื่องบนเลยแล้วกัน เอา เอาแล้วบล็อกที่เหลือผมอยู่ไหนนะ อยู่นี่ ผมขึ้นไปเรื่อยๆเลยมา เอาตีดี อ๋อ ข้างบนมีบล็อกอุดอยู่ ไม่มีว่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย คือตอนนี้เนี่ยภารกิจของผมเสร็จแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ วันนั้นก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่นะ